ตี 2ตรงในค่ำคืนวันนี้นะครับคอบอลนี้น่าจะพลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงนะครับสำหรับเกมลาลีกาสเปนนะครับเกมเอลคลาซิโก้นะครับภาคแรกในฤดูกาลนี้นะครับก็เป็นการพบกันระหว่างทีมอย่างราชันชุดขาวเรอัลมาดริดทีมแชมป์เก่าเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับแล้วก็เป็นรองจ่าฝูงอยู่ณเวลานี้วันนี้จะเปิดซานติอาโกเบอร์นาบิวครับรับการเยือนทีมอย่างบาร์เซโลนาทีมจ่าฝูงที่กำลังฟอร์มร้อนแรงเหลือเกินณเวลานี้นะครับ สำหรับทีมอย่างเรอัลมาดริดนะครับในตอนนี้นี่ไม่แพ้ใครในลาลิก้าสเปนมา 42 นัดติดต่อกันนะครับเป็นทีมที่แพ้โคตรยากเลยนะครับ3นัดหลังสุดในการลงเล่นครับชนะรวดทั้ง3เกมนะครับก็ถือฟอร์มกลับมาเข้ารูปเข้ารอยฟอร์มดีอีกครั้งหนึ่งถูกที่ถูกเวลาพอดีเป๊ะเลยครับ นัดล่าสุดครับเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกโดนดอร์ทมุนด์นี่ออกนำไปก่อน2ลูกครับหลังจากนั้นมาทวงคืน5ลูกครับก็ถล่มดอร์ทมุนด์ไป5-2วันนั้นนะครับวินิซิอุสนี่เล่นเป็นพระเอกเลยนะครับโชว์ world class ครับก็ถือว่าแต่ละลูกที่ยิงได้โคตรโหดครับ มาดริดเองก็น่าจะได้ความมั่นใจมาพอสมควรแล้วครับแล้วก็ผลงานใน3เกมที่ว่านี้นะครับยิงคู่แข่งไป9ลูกเสียประตูให้กับคู่แข่งไปเพียงแค่3ลูกเท่านั้นนะครับ ก็ถือว่าฟอร์มโดยรวมก็ดีมากๆเหมือนกันนะครับ สำหรับนักเตะที่คาดว่าน่าจะลงเล่นในคืนนี้นะครับก็จะมีวินิซิอุสครับเอ็มบาเป้จูดเบลลิงแฮมนะครับส่วนโรดิโก้มีอาการบาดเจ็บลงเล่นไม่ได้นะครับส่วนที่เหลือนะครับก็จะมีคามาวินก้านะครับชูอาเมนี่เฟดเดวาเวเด้ครับเกมรับก็จะมีรูดิเกอร์เอแดมิลีเตาเฟอร์ลองเมนดี้ลูคัสบาสเกตครับผู้รักษาประตูเป็นทางลูนินนะครับนี่ก็จะเป็นแกนหลักของเรอัลมาดริดนะครับ ข้ามมาดูที่บาร์เซโลนาของฮันซี่ฟลิกกันบ้างนะครับผลงานช่วงหลังนี้สุดๆเลยนะครับการเข้ามาของฮันซี่ฟลิกทำให้แฟนบอลบาร์เซโลนายิ้มหวานและก็คาดหวังไปไกลได้เลยนะครับเพราะฟอร์มดีจริงๆ4นัดหลังสุดในการลงเล่นนะครับชนะคู่แข่งรวดทั้ง4นัดครับนัดล่าสุดครับถล่มบาเยิร์นไป4-1นะครับแก้แค้นบาเยิร์นได้สำเร็จนะครับซึ่งเกมนั้นนะครับราฟินญาก็ซัดแฮตทริกได้เหมือนกันนะครับฟอร์มดีถูกที่ถูกเวลาพอดีเหมือนกันนะครับ4นัดที่ว่านี้นะครับทีมอย่างบาร์ซ่ายิงประตูใส่คู่แข่งไป17ลูกแล้วก็เสียประตูให้กับคู่แข่งไปเพียงแค่2ลูกเท่านั้นนะครับสังเกตได้ว่าเกมรับก็เหนียวแน่นเกมรุกก็ดีมากๆระบบทีมเวิร์กดีสุดๆการเข้ามาของฮันซี่ฟลิกนะครับบอล direct ของบาร์ซ่านี่ถือว่าดีมากๆครับ ตัวหลักๆวันนี้นะครับของทางบาร์เซโลนาที่คาดว่าน่าจะลงเล่นนะครับนำทัพโดยโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นะครับราฟินญาเฟมินโลเปสครับลามินยามาลมิดฟิลด์คู่กลางเป็นคาซาโดกับเปดรีเกมรับมีอาเรนโดเบลเด้ครับคูบาซี่อินิโกมาติเนสครับชูสกุนเด้ผู้รักษาประตูจะเป็นทางเปย่านะครับ บาร์เซโลนาครับผลงานในช่วงหลังในเกมลาลิก้าสเปนนี้ก็ดีจัดๆเหมือนกันนะครับ14นัดหลังสุดในการเล่นลาลิก้าสเปนครับชนะคู่แข่งไป13นัดนะครับ ดังนั้นคู่นี้นะครับโอ้โหถือว่าเป็นเกมที่พลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงครับมาดริดก็ถือว่าเป็นทีมที่ดีมากๆอยู่แล้วนะครับแพ้ยากในลาลิก้าสเปนนะครับถึงแม้ว่าฤดูกาลนี้นะครับอาจจะยังไม่อยู่ในช่วงฟอร์มที่ดีที่สุดแบบพีคสุดๆนะครับแต่พวกเขาก็ถือว่าน่ากลัวนะครับความสามารถผู้เล่นแต่ละคนนะครับวินิซิอุส เอ็มบัปเป้ จูดเบลลิงแฮมครับก็สามารถสร้างความมหัศจรรย์ได้ทุกวินาทีที่ลงเล่นนะครับ ส่วนทางบาร์ซ่านะครับการเข้ามาของฮันซี่ฟลิกนะครับระบบการเล่นของบาร์ซ่าตอนนี้ดีมากๆครับผู้เล่นนี้ก็ถือว่าเข้าใจระบบแล้วก็ทีมเวิร์กดีสุดๆเลยครับไม่ว่าเป็นพวกเฟมินโลเปส ลามินยามาล เลวันดอฟสกี้ ราฟินยาครับทุกคนในฟอร์มการเล่นถือว่าดีมากๆครับดังนั้นคู่นี้นะครับ เป็นเกมที่ต้องบอกว่าน่าจะสูสีสุดๆเลยครับดีกับดีมาเจอกันแบบนี้นะครับผมเชื่อว่าด้วยฟอร์มการเล่นณเวลานี้นะครับโอ้โหมาดริดก็ดีเหมือนกันส่วนบาร์ซ่าก็ดีมากๆครับดังนั้นดีกับดีมาเจอกันแบบนี้ครับมีโอกาสที่จะยิงประตูกันเยอะนะครับแล้วก็เชื่อว่ามีโอกาสสูงมากที่เกมนี้น่าจะออกที่หน้าเสมอนะครับน่าจะเป็นมุมที่ดีที่สุดสำหรับทั้งสองฝั่งณเวลานี้นะครับแต่เชื่อว่าเกมนี้น่าจะยิงประตูกันเยอะเลยครับอ่ะก็มาว่ากันแล้วกันนะครับอันนี้มาพรีวิวกันสนุกๆแล้วกันนะสำหรับเกมลาลิก้าสเปนในค่ำคืนวันนี้นะครับน่าดูมากๆมาดริดก็ดีมากๆบาร์ซ่าก็ดีสุดๆนะครับมาดูกันนะครับว่าจะจบลงอย่างไรและเพื่อนๆเลยครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับเอลคลาซิโก้ในค่ำคืนวันนี้นะครับคิดว่าเกมคู่นี้จะจบลงอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับสุดท้ายนะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับทุกช่องทางนะครับของช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะครับ แล้วสำหรับใครนะครับที่กำลังมองหาน้ำมันเพื่อสุขภาพอยู่ณเวลานี้นะครับฝากไว้เลยนะครับน้ำมันเพื่อสุขภาพอย่างเอเมอรัลนะครับรวมสิ่งดีๆไว้ในขวดเดียวกันฝากไว้ด้วยนะครับไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับ